เสียงกลองก้องอยู่ ปู่เพชรฉลูกัน เข้ามาตีในงานปู่ท่านบรรเลงบอกตะโพนเสียงดีนะปู่จะตี ให้ดังฟังนะฟังหลานฟังนะปู่จะตี ให้เอง ติงโจะติงติง ติงติงมาติงเถงติงเถงติงโจะติงติงมาติงเถงติงเถง แล้วจึง บรรเลงขึ้นเป็นเพลงมงคล พระประโคนทัพท่านตีรับ ไม่ช้าหยิบเอารำมนาขึ้นมาตีกับโทนพระเป็นครูเครื่องนั่งจะตีให้ฟังอีกหนฟังพระ ประโคนท่านตีรับรอง ติงโจะติงโจงติงโจงติงโจงติงทับติงโจะติงโจะติงโจะติงโจงติงโจงติงโจงติงทับเสียงระนาดก็รับ สาธุการ
ในขณะที่เจริญสติมีภาพนิมิตพ่อแก่องค์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากใหญ่แล้วก็ย่อย่อลงมาย่อลงมาอาตมาก็จับภาพนิมิตนั้นไว้เก็บเอาไว้นานไม่เคยพูดกับใครไม่เคยบอกเล่าให้ใครฟัง